เมืองทองคืนฟอร์มเล่นแบบนี้ก็ได้นี่ มาริโออยู่ต่อแต่ต้องปรับแก้หลายจุด ด้าน BU ขอท้าชนบุรีรัมย์ลุ้นแชมป์ไทยลีกสนุก สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยคลิปนี้จัดเต็มเรื่องราวของฟุตบอลไทยลีกนะครับ แต่ช่วงแรกขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับสำหรับใครที่ชอบทานของที่มีประโยชน์สะดวกแถมอร่อย เกรนเน่กราโนล่าบาร์พัดตอบโจทย์สุดๆ อร่อยมากขึ้น มีประโยชน์มากขึ้น มีโปรตีนเพิ่ม 5 กรัมเพียงแค่ 70 แคลเท่านั้น มี 2 รสชาติที่เลือกทานนะครับ รสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพและรสคุกกี้แอนด์ครีม ในราคาเพียงแค่ 12 บาท ซื้อกันได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขา นอกจากนี้พิเศษสุดๆ ยังมีของพรีเมียมคอลเลกชันใหม่ เป็นหมอนรองคอพี่กล้อง และแก้มน้องสุดคิ้ว รับฟรีไปเลย เพียงซื้อสินค้าเกรนเน่ครบ 300 บาทนำใบเสร็จมาแลกได้ทางเพจเกรนเน่ คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยครับ ในคลิปนี้มาเก็บตกควันหลงของศึกฟุตบอลไทยลีกที่แข่งขันกันอย่างดุเด็ดเผ็ดมันเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมากันก่อนนะครับ ไปเริ่มกันที่คู่ที่ผมไปดูที่สนามและได้นั่งดูแบบจัดเต็มตลอด 90 นาทีเลยนะครับ ในเกมที่กิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของ PT ประจวบ อย่างที่ทราบผลงานก่อนเกมนี้จะเริ่มขึ้นของเมืองทองไม่ค่อยดีนะครับเพิ่งแพ้เทโรมา แล้วก็เล่นฟุตบอลไทยลีกมาเนี่ยเพิ่งชนะสุโขทัยเพียงแค่เกมเดียวนะครับ แล้วก็วิธีการเล่นแท็กติกต่างๆของมาริโอยูรอฟสกี้ในฤดูกาลเนี้ยเหมือนแลจะตื้อๆตันๆนะครับบอลเนี่ยบิวอัพอยู่ในแดนตัวเองแล้วก็เล่นกันค่อนข้างช้านะในช่วงที่ผ่านมา แต่เกมนัดเจอพีทีประจวบเนี่ยโอ้ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปหมดเลยนะครับก่อนเกมมาริโอบอกว่านี่อาจจะเป็นการเต้นรำครั้งสุดท้ายก็อาจจะเหมือนว่าหากไม่ชนะประจวบเนี่ยเขาอาจจะลาออกเลยนะครับเพราะว่ายอมรับกับผลงาน ซึ่งเกมนี้เนี่ยแฟนบอลเมืองทองเนี่ยเข้ามาให้กำลังใจมาริโอกันเยอะมากๆนะครับที่ทันเดอร์โดมสเตเดียมเนี่ย 4,000-5,000 คน แล้วก็วันนี้เนี่ยนักเตะเมืองทองเนี่ยลงไปวิ่งเต็มอัตราศึกตั้งแต่เป่านกหวีดเริ่มต้นเลยนะครับเป็นเกมที่ผมมองว่าเมืองทองเนี่ย มาริโอปรับหลายๆอย่างแล้วก็ให้นักเตะเนี่ยเล่นเป็นธรรมชาติมากขึ้นเรียกความมั่นใจให้กับนักเตะได้นะครับเกมนี้เมืองทองชนะไปด้วยสกอร์ขาดลอยถึง5-0 รูปเกมจริงๆเนี่ยเมืองทองควรได้ยิงมากกว่า5ลูกด้วยซ้ำนะครับมี 7-8 ลูกอะพอครึ่งหลังหลุดเดี่ยวไปเยอะสิ่งที่เห็นจัดเมืองทองเกมนี้นะคือนักเตะมีความมุ่งมั่นเกิน 100% อันนี้ผมสัมผัสได้จากการไปดูสนามนะครับว่านักเตะเนี่ยเล่นเพื่อมาริโอและแฟนบอลก็มามอบกำลังใจให้กับนักเตะและมาริโอนะครับซึ่งมาริโอก็ตอบแทนได้เป็นอย่างดี จุดที่น่าสังเกตคือเมืองทองถ้าเล่นบอลตัดหลังลายบอลเร็วก็ได้นะครับคือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมมองว่ามาริโอเขายึดมั่นในสไตล์เดิมๆของตัวเองไปเยอะเกินไปหน่อยก็คือบิวอัพต่อบอลแต่วันนี้ ตัดทอนเรื่องของกระบวนการต่างๆเล่นเร็วมากขึ้นแล้วก็ใช้บอลไม่มากจังหวะนะครับอย่างเช่นบอลไปริมเส้นเนี่ยคอร์สเข้าเลยในเกมประจวบไม่เหมือนนัดที่เจอเทโรที่โอ้โหคืนหลังอย่างเดียวแล้วก็ที่สำคัญคือวันนี้บอลหลังลายอ่ะใช้ได้เห็นเยอะมากๆซึ่งเป็นสิ่งที่เมืองทองก็แสดงเห็นว่าเล่นได้นี่คือฟุตบอลสมัยใหม่เนี่ยถ้าใครได้ดูเจลีกหรือลีกต่างประเทศเนี่ยการวางหลังลายเนี่ยมันได้ประโยชน์มากกับฟุตบอลสมัยนี้นะครับเพราะว่าแนวรับเขาดันขึ้นสูงก็วางหลังลายไปเลยซึ่งเมืองทองเกือบได้หลายลูกมากในเกมนี้จากจังหวะแบบนี้นะครับและที่สำคัญ สิ่งที่เมืองทองมีทีเด็ดมากขึ้นคือเรื่องของลูกนิ่งลูก set play ต่างๆนะครับอย่างเช่นลูกได้ประตูเนี่ยก็เป็นการหลอกคู่ต่อสู้ได้อย่างเนียนตาแล้วก็วงศกรเปิดให้ลูคัสโทชาโดยรวมแล้วเป็นเกมที่เมืองทองเล่นได้ดีที่สุดเลยในไทยลีกปีนี้นะครับโอ้โหเกมรุกสมบูรณ์แบบ มีโอกาสเข้าทำเยอะมีบอลไทยแยงทำชิ่ง transition combination play มีหมดเลยนะครับในเกมนี้สำหรับเมืองทองและเกมรับก็ดูดีขึ้นนะครับเพราะว่าเขาตัดเกมคู่ต่อสู้ตั้งแต่แดนบนไงคือตัดเลยตั้งแต่แรกเลยนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่เชื่อว่าแฟนบอลเมืองทองดูแล้วมีความสุขหลังจากอึดอัดมาในตลอดช่วงที่ผ่านมาและจุดที่สำคัญเนี่ยเกมนี้ถ้าใครสังเกตเนี่ยนักเตะหนึ่งคนที่ฟอร์มแจ่มมากๆคือวีรเทพป้อมพันธ์วันนี้โจทย์ที่มาเร็วให้วีรเทพเห็นได้ชัดเลยเขาไม่ต้องไปยืนต่ำขยับไปเล่นตัวบนมากขึ้นทำให้บอลออกจากเท้าวีรเทพเนี่ยมันได้เสียทุกลูกเลยนะครับเพราะว่าเขาขยับกึ่งๆไปเล่นตัวรุกมากขึ้นแล้วเอาพิชาเนี่ยลงมาตัด ลงมาต่ำกว่า เหมือนที่โค้ชธงพูดว่าถ้าวีรเทพได้เล่นเกมรุกเยอะๆจะสร้างประโยชน์ให้กับทีมทีมนั้นได้เป็นอย่างดีและผมเชื่อว่านี่น่าจะทำให้มาริโอเห็นว่าวีรเทพเหมาะกับตรงไหนมากกว่านะครับเช่นเดียวกับวงศกรชัยกุลเทวินวันนี้น้องวงฟอร์มดีมากนะครับเล่นขยันทุ่มเทวิ่งทุกจังหวะแล้วก็ยิงประตูกับแอสซิสต์ได้คือเกมนี้ทำให้นักเตะเมืองทองอ่ะน่าจะมีความมั่นใจมากขึ้น กว่าเดิมเยอะแน่นอนก่อนจะเจอโปรแกรมที่หนักหลังจากนี้เหมือนกันไปเยือนค่อนข้างเยอะนะครับหลังจบเกมมาริโอยูรอฟสกี้นะครับบอกชัดเจนว่าอยู่ต่อแน่นอน เพราะว่า ทุกอย่างเนี่ย support มาริโอมากแฟนบอลนักเตะบอร์ดบริหารมาริโออยากจะปรับปรุงแก้ไขตรงไหนเขาก็ดึงมาให้นะครับรายวัฒน์มาช่วยในเรื่องของเทคนิคต่างๆมีโค้ชเรื่องของฟิตเนสเข้ามาแล้วก็นักเตะวิ่งขนาดนี้ไปดูบทสัมภาษณ์ของมาริโอยูรอฟสกี้กันหน่อยว่าเขาว่ายังไงบ้างนะครับหลังจบเกมชนะประจวบ
I don't know if you If you lost or draw today, I believe this
ผมพูดก่อนเกมแล้วนะครับว่า
is not so often in football that coach speak like.
โอเคมาริโอพูดก่อนจะเริ่มเกมแล้วนะครับว่ามีความตั้งใจว่าถ้าไม่ชนะวันนี้เนี่ยจะลาออกนะครับแต่ว่า ทางสโมสรไม่ว่าจะเป็นได้คุยกับคุณป๊อกแล้วก็คุณ พี่เป้นะครับรณฤทธิ์ซื่อวาจาทุกคนก็ยืนยันครับว่า ถ้าทำผลงานได้ดีแล้วก็ ถ้าไม่แพ้ทั้ง1คะแนนเนี่ยก็มากพอที่จะอยู่กับทางสโมสรไม่ได้มีความตั้งใจที่จะปล่อยอยู่แล้วแล้วก็
I said nothing changed so much. We have Lamphun next week. We need to win the game.
ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะครับเราจำเป็นต้องชนะนัดต่อไป
I don't know what's happened to the group.
โอเคก็จริงๆสำหรับเกมวันนี้นะครับตลอด90นาทีเนี่ยก็มันมีทุกอย่างมาตั้งแต่เปิดฤดูกาลเลยนะครับว่าทุกคนก็ suffer ก็คือ เผชิญกับความยากลำบากมาด้วยกันนะครับ
But I felt even before the game, I felt very, very good, very confident. But this is who I am.
แต่ผมรู้สึกดีตั้งแต่ก่อนจะเริ่มเกมนะครับว่าวันนี้เราจะทำผลงานได้ดีแล้วก็ อาจจะเป็นความบ้าคลั่งในตัวเองนะครับก็คิดว่าตัวเองรู้สึกดีแล้วก็วันนี้เชื่อมั่นว่าทีมจะทำผลงานได้ดีอยู่แล้ว
This is one of the chances for 2 years
นี่เป็นผลงานของทีมที่ดี
that I coached this team.
ที่สุดในรอบ2ปีที่ เขาคุมทีมมาเลย
The best. Without the ball, with the ball, creating the chance,
ไม่ว่าจะเป็นอยู่กับลูกฟุตบอลหรือว่า
being aggressive,
ไม่ได้มีฟุตบอลนะครับ เรา เล่นเกม
fantastic first half, good result.
กดดันได้ดีนะครับ
We should
แต่ผมมองว่ามาริโอยูรอฟสกี้เองเนี่ยยังต้องปรับต้องแก้หลายจุดนะครับโดยเฉพาะเรื่องของความคงเส้นคงวาเขาต้องพยายามทำเมืองทองเนี่ยให้เล่นสไตล์แบบนี้ให้ได้ ทุกๆเกมหน่อยนะครับไม่ใช่เกมต่อไปสไตล์เปลี่ยนไปเลยนะซึ่งเป็นปัญหาของมาริโอตลอดในช่วงคุมเมืองทองต้องแก้จุดนี้ให้ได้ต้องเพิ่มความเก๋าในเรื่องของการคุมทีมซึ่งผมมองว่ามาริโอน่าจะมีความเก๋าเกมมากขึ้นหลังจากที่เป็นปีที่เขาต้องแก้ไขปัญหาเยอะแล้วพอมาเห็นเกมเนี่ยเขาก็ปรับแก้ไขได้ทำให้เมืองทองเล่นฟุตบอลแบบเร็วได้ใช้จังหวะไม่เยอะได้ก็รอดูนะครับว่าหลังจากนี้มาริโอยูรอฟสกี้จะพาเมืองทองกลับมาฟอร์มแกร่งแบบนี้ต่อเนื่องได้หรือไม่ซึ่งแฟนบอลเมืองทองเขาก็พร้อม support มาริโอยูรอฟสกี้อยู่แล้วนะครับนัดต่อไปเจอกับลำพูนวอริเออร์สำคัญต้องชนะให้ได้ต่อเนื่องเพื่อขยับคะแนนขึ้นไปข้างบนกว่านี้อีกนะครับก็เป็นชัยชนะ1เกมที่แฟนบอลเมืองทองน่าจะมีความสุขแต่ก็ยังมีสิ่งที่ต้องปรับต้องแก้กันต่อไปแฟนบอลเมืองทองคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้แต่บรรยากาศหลังจบเกมเนี่ยคุณผู้ชมไปดูดิ แฟนบอลเมืองทองวันนี้มากันเยอะใช่ไหมโอ้ไปให้กำลังใจมาริโอเยอะมากๆหลังจบเกมผมได้คุยมากับมาริโอในห้องกินข้าวนะมาริโอบอกว่าโอ้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทั้งบอร์ดบริหารนักเตะแล้วก็แฟนบอลเมืองทองเนี่ยแสดงให้เขาเห็นในวันนี้มันทำให้เขามีกำลังใจสู้ต่อและพร้อมที่จะพาเมืองทองประสบความสำเร็จให้ได้ในฤดูกาลนี้นะครับอันนี้ก็เป็นคำพูดจากมาริโอยูรอฟสกี้ก็ติดตามกันจากนั้นนะครับขยับไปพูดถึง เรื่องราวของการลุ้นแชมป์ฟุตบอลไทยลีกกันหน่อย หลังจากที่บุรีรัมย์เนี่ยสะดุดเสมอขอนแก่นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่าวันอาทิตย์นะครับแบงคอกยูไนเต็ดโอ้โหวันนี้เนี่ยฟอร์มดีเปิดบ้านเอาชนะ BG ไปได้ด้วยสกอร์2-0นะครับ ทำให้ตอนนี้เนี่ยแบงคอกนะครับขยับขึ้นมาอยู่ที่2ของตารางคะแนนมีคะแนนตามบุรีรัมย์เพียงแค่1แต้มแล้วนะครับและที่สำคัญคือเกมหน้าบุรีรัมย์จะเจอกับแบงคอกบอกเลยว่าดุเด็ดเผ็ดมันแน่นอนส่งผลต่อการลุ้นแชมป์ไทยลีกก่อนจบเลกแรกเลยนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดถ้าเกิดชนะแบงคอกได้เนี่ยผมบอกเลยว่าเขามีโอกาสจะเป็นจ่าฝูงยาวๆสุดๆส่วนแบงคอกนี่คือสิ่งที่เขาก้าวผ่านไม่ได้ในช่วง 3-4 ปีหลังสุดคือการมาเจอบุรีรัมย์ที่ช้างอารีนาเขาจะมาเจอกันในช่วงเวลาแบบนี้ที่แบงคอกกำลังจะได้ไปลุ้นแชมป์มีคะแนนตามหลังหรือนำบุรีรัมย์อยู่นิดนึงแต่สุดท้ายเขามักจะแพ้บุรีรัมย์แล้วก็ตกลงมาซึ่งถ้าเกิดเกมที่แบงคอกไปเยือนบุรีรัมย์เขาปลดล็อกเอาชนะบุรีรัมย์ได้เขาจะขึ้นเป็นจ่าฝูงและเขาจะสามารถที่จะไปได้ไกลกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเกมเนี้ยมันโคตรน่าดูอย่างมากอาทิตย์หน้ารอดูกันเลยนะครับส่วนชลบุรี FC ก็น่าเสียดายที่ไปเสมอราชบุรีแต่อย่าลืมว่าราชบุรีปีนี้เขาก็มาดีมาแข็งแกร่งนะครับซึ่งชลบุรีก็ยังคงมีโอกาสลุ้นแชมป์อยู่เพราะว่านัดหน้าบุรีรัมย์ตัดกับแบงคอกถ้าชลบุรีชนะได้ก็จะมีคะแนนขึ้นไปได้นะครับติดตามการไทยลีกสัปดาห์นี้สนุกมากๆเลยนะครับส่วนโซนหนีตกชั้นเนี่ยหนองบัวอาการน่าเป็นห่วงเช่นเดียวกับขอนแก่นแล้วก็ลำพูนวอริเออร์รวมไปถึงลำปางนะครับก็รอติดตามกันนี่ก็เป็นเรื่องราวของฟุตบอลไทยลีกสัปดาห์นี้ที่ผมมาพูดคุยกันผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาถ่ายรูปเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันหลังจากที่ผมได้ไปสนามไทยลีกเกมแรกในปีนี้เลยเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยติดงานเยอะไปญี่ปุ่นมา2ครั้ง แล้วก็ต้องไปเข้ารายการฟุตบอลต่างประเทศทั้งพรีเมียร์ลีกลาลีการวมถึงมีเจลีกก็เลยยังไม่ค่อยว่างไปสนามสักเท่าไหร่แต่หลังจบโปรแกรมเจลีกเนี่ยก็จะมีโอกาสไปสนามบ่อยขึ้นก็ฝากแฟนๆติดตามเจอกันก็เข้ามาทักทายกันได้นะครับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับใน channel ต้องซุยฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์รวมไปถึงนะครับขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับสำหรับใครที่ชอบทานของที่มีประโยชน์สะดวกแถมอร่อยนะครับเกรนเน่กาโนล่าบาพัดตอบโจทย์สุดๆนะครับมีโปรตีนเพิ่ม5กรัมเพียงแค่70แคลเท่านั้นมี2รสชาติให้เลือกทานนะครับรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพและรสคุกกี้แอนด์ครีมในราคาเพียงแค่12บาท ซื้อกันได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขานะครับนอกจากนี้พิเศษสุดๆยังมีของพรีเมียมคอลเลกชันใหม่เป็นหมอนรองคอพี่กล้องและแก้วน้องสุดคิวรับฟรีไปเลยเพียงซื้อสินค้าเกรนเน่ครบ300บาทนำใบเสร็จมาแลกได้ทางเพจเกรนเน่คลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ